หมวดสาม หมวดสาม รวมพล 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 ครับผมนักเรียนนายร้อยดลสันติ์ โพธิแก่งชั้นปีที่สามตอนวอสองเลขที่ห้าครับ หมวดสาม จัดรูปขบวนหมวดแถวตอนปฏิบัติ หมวดสาม หมวดสาม ตำแหน่ง ผู้รับหมวด หมู่หนึ่ง หมู่สาม หมู่สาม ปรับเป็นรูปขบวน หมวดสามเหลี่ยมแหลมหน้าปฏิบัติ เฮ้ย หมู่หนึ่งตาม หมวดสาม สาม ตำแหน่ง ผู้รับหมวด หมวด หมวด หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมู่หมวดสาม หมวดสาม ปรับเป็นรูปขบวน หมวด สามเหลี่ยมแหลมหลังปฏิบัติ หมวดสาม สาม ตำแหน่ง ผู้รับหมวด หมวด หมวด หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมวดสาม หมวดสาม ปรับเป็นรูปขบวนหมวดหน้ากระดานปฏิบัติ ปฏิบัติ หมวดสาม ตำแหน่ง ผู้บังคับหมวด หมวด หมวด หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม